เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอภาพเหตุการณ์ระทึกไปที่จังหวัดนครนายกค่ะที่มีรถกระบะของนักท่องเที่ยวนะคะติดอยู่กลางลำธารคลองมะเดื่อเพราะว่ากระแสน้ำเชี่ยวไปต่อไม่ได้คนในรถ4คนนี่คือต้องปีนหนีเอาชีวิตรอดแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยแน่นอนว่าพอคลิปภาพถูกนำเสนอออกไปเนี่ยคนเห็นก็กลัวไม่กล้าไปเที่ยวมันก็จะกระทบกับการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมีในส่วนของชาวบ้านกับผู้ประกอบการคลองมะเดื่อและเขาก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อคุณบุญทันจิตซื่อออกมาบอกว่าอยากจะขอชี้แจงหน่อยว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างในคลิปและมันไม่ได้รุนแรงอย่างนั้นจริงอยู่ 11 กรกฎาคมตอนกลางคืนเนี่ยฝนตกในพื้นที่แต่มันตกไม่แรง
ส่วนรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่ตอนประมาณสักตี 2แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยตอนตี 3ซึ่งตอนเกิดเหตุมันก็ไม่ได้มีน้ำป่าเกิดขึ้นอย่างที่คำให้การแต่อย่างใดนะครับซึ่งตอนนั้นระดับน้ำเนี่ยแค่เพิ่มสูงจากระดับปกติไม่ได้มากแล้วก็มีการเปลี่ยนสีเพียงเล็กน้อยเป็นไปตามธรรมชาติของน้ำที่มันไหลลงมาจากเขาแต่ว่ารถนักท่องเที่ยวคันที่เกิดเนี่ยดันขับลงไปในน้ำทันทีพอขับลงไปไม่ดูตาม้าตาเรือส่วนหน้าของรถมันก็เลยทิ่มลงไปในน้ำจริงๆมันยังไม่ได้สูงถึงระดับตาไฟหน้าซึ่งห่างจากฝั่งไม่มากด้วยซ้ำแต่เมื่อสอบถามนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุบอกว่าเคยขับมาก่อนหน้านี้ไม่สูงแบบนี้ก็เลยทำให้ต้องมีการช่วยเหลือพอข่าว ถูกแพร่ออกไปมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเขตที่อันตรายและน่ากลัว
ฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
เช้ามาก็ ยังขี่รถไอ้มันไอ้ที่จมน้ำเล่นต้องหลายรอบ มันสร้างภาพรถไม่ได้ไหลน้ำแล้วมันวิ่งมาหน้าลงก็อย่างนี้ แล้วล้อปั่นน่ะหินมันลอยไหมหินได้น้ำพัดหินไปตรงปูนมาปั่นยิ่งปั่นยิ่งจมอ่ะ
เหมือนเมื่อคืนไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลย
ครับไม่มี มันก็ลงมามันก็เรียกผมก็ยืนดูถ้าจะผมจะช่วยในขาผมก็หักใส่เหล็กอยู่ รถแหละมันดึงขึ้น มันน้ำไม่ได้พัดรถอะไรหรอกผมยืนอยู่นี่ตรงสะพาน
น้ำไม่ได้พัดรถ
คุณบุญทันบอกเลยว่าขับลงไปเองมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นผมเห็นเหตุการณ์อยู่เลยแต่ข่าวลงไปดูซะน่ากลัวแล้วปรากฏว่าจริงๆแล้วมันก็น้ำท่วมสูงแค่เล็กน้อยล่าสุดเนี่ยกระแสน้ำก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับใสไม่ได้อันตรายคลองมะเดื่อน้ำตกนางรองหรือคลองวังตะไคร้แก่ง3ชั้นตอนนี้น้ำปกติมาเที่ยวได้
ก็กลัวว่าเดี๋ยวพอนักท่องเที่ยวเห็นภาพข่าวแล้วจะไม่กล้ามานี่ก็เป็นคำยืนยันจากชาวบ้านในพื้นที่